สวัสดีครับพี่ทุกคนเนาะทักทายกันนะครับมื้อนี้ตรงกับวันที่9นะครับวันที่9นะครับวันที่9มีนาคมพศ2568ครับกับเลขวิ่งสายทหารงวดประจำวันที่16มีนาคมพศ2568นะครับผมก็วันนี้คือเก่านะครับเป็นคลิปนะครับผมลงให้พี่เอาไปเป็นแนวทางพี่เสือบ่เสือบ่เป็นหยังนะครับผมก็แค่อยากจะบอกพี่ๆทุกคนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่ผมเฮ็ดด้วยความจริงใจนะครับจะเชื่อบ่เชื่อจะตามบ่ตามบ่ว่ากันครับเพราะว่าผมก็บอกไว้ก่อนนะฮะตอนนี้ผมก็เริ่มท้อคือกันนะครับผมแต่ว่าผมก็ยังพยายามทำหน้าที่ผมให้ดีที่สุดนะครับผมบอกกะบอกง่ายๆพี่นะครับชีวิตคนเฮามันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงตามเวลาของมันนะครับในเมื่อมันมาฮอดชุดอิ่มโตนะครับมันก็ต้องหันหาอาชีพใหม่เฮ็ดต่อไปแต่ว่าคนที่เป็น FC ผมบ่ต้องย้านนะครับสบายใจได้นะครับผมก็ยังลงให้ปกตินะครับแต่ลงแน่บ่ลงแน่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แน่ก็อย่าว่ากันฮอดมื้อเดี๋ยวผมก็มาสรุปให้คือเก่านะครับวันนี้เลขวิ่งสายทหารครับงวดประจำวันที่16มีนาคมพศ2567นะครับหลายคนก็สิบ่เชื่องวดก่อนผมก็บอกว่าเลขวิ่งสายทหารเขาให้4มาล้านเปอร์เซ็นต์นะครับถามว่าล้านเปอร์เซ็นต์มันมาบ่มา94ครับแต่มันก็มีหลุดมีเข้าเป็นเรื่องปกติสิให้มันเข้าถึงว่ามันเป็นไปบ่ได้นะครับอันนี้เป็นความฝันของคนบ่เต็มนะครับคนสติบ่ดีนะครับผมคนไหนจะมันบ่มีนะครับว่าสิเลขมันสิเข้าสมมุติเลขวิ่งมันสิเข้ามันก็มีหลุดมีเข้าแต่ว่าบางคนก็บ่เข้าใจบางคนคิดว่าจะต้องแม่นต้องเข้าต้องเจ๋งต้องปังต้องโดนนะครับแต่คุณบ่เคยถามเขาเลยว่าครับว่าคนที่เขาเอาให้มาคนที่นั่งเว้าอยู่ต่อหน้าโทรศัพท์เนี่ย เขาลำบากส่ำใดครับเพื่อสิได้เลขตัวเลขมาให้พี่แต่ละคนแต่ละคนเขาต้องใส่อีหยังแน่เขาต้องใส่ความสามารถแบบใดแน่ถึงสิได้มานะครับบ่ใช่ว่าปึ๊บปั๊บผมก็สิได้มาเลยนะครับถ้าเขาบ่มักพี่เขาบ่ชอบพี่เขาบ่นิยมพี่ไผเขาสิส่งเลขให้เฮาคิดง่ายๆครับบ่ต้องไปคิดอีหยังมากมายนะครับผมงวดนี้คือกันนะครับถ้าเพิ่นบ่มั่นใจเพิ่นบ่เชื่อใจในช่องเพิ่นก็บ่ส่งให้ถ้าเพิ่นส่งให้แล้วนั่นก็เป็นน้ำใจของเพิ่นส่วนพี่ซื้อบ่ซื้อพี่เชื่อบ่เชื่อนั่นก็อีกประเด็นหนึ่งนะครับมันประเด็นของพี่นะครับมันบ่ได้เกี่ยวกับผมมันอยู่ที่พี่เองนะครับผมคือบอกตรงๆบางเทีคือผมเคยบอกหลายเทียแล้วนะครับ ผมเฮ็ดคลิปผมก็อยากได้เงินนะครับผมบ่อยากรบกวนพี่ผมก็บ่อยากรบกวนพี่ๆทุกคนเพราะผมขอพี่ก็ว่าผมขอนะฮะเดี๋ยวก็ไปว่าผมอีกนะครับยกเลขบัญชีจังสั่นจังสี่นะครับมนุษย์นะมันเฮ็ดให้ถือใจคนทุกคนบ่ได้ดอกนะครับสิให้ผมเฮ็ดถือใจพี่มันก็คงเป็นไปบ่ได้แต่ตัวผมเองยังบ่ถือใจเจ้าของผมมาแบ่งปันพี่ก็เอาไปเถอะครับอย่าไปคิดหยังหลายนะครับผมถือว่าเพิ่นมีน้ำใจผมก็มีน้ำใจที่จะให้พี่ไปนะครับกับเลขวิ่งสายทหารงวดประจำวันที่16มีนาคมพศ2568นะครับบางสิ่งบางอย่างพี่อาจจะว่าผมบ่ม่วนครับผมเป็นคนบ่ม่วนครับผมบอกตรงๆนะฮะแต่ผมมีความจริงใจนะครับผมบ่ได้มีเสแสร้งอีหยังนะครับเว้าคำใดคือคำนั้นนะครับบ่พลิกหน้ามือเป็นหลังมือนะครับผมเว้าอีกหนึ่งเหตุการณ์กระทำอีกอย่างหนึ่งครับผมมันบ่แม่นนะครับอย่าไปแนมคนในแง่ร้ายในเมื่อผมมีน้ำใจพี่ก็ต้องรับน้ำใจผมไปแน่นะครับบ่ใช่ว่าให้ไปแล้ว นะครับก็สิว่าจังสันจังสี่อีกนะครับนี่เป็นน้ำใจจากผมพี่สิรับบ่รับก็แล้วแต่พี่มันเป็นหน้าที่ของผมที่มานำเสนอนะครับผมอย่าไปคาดหวังอะไรอย่างมากมายครับผมกับชีวิตนะครับอย่าคิดว่าตัวเองที่ถูกหวยสูงวดมันก็มีผิดมีถูกเป็นเรื่องธรรมดาครับเอาแคปหน้าจอไปครับ เอาอยู่กันมาโดนนะครับพี่เป็นก็อยู่นำผมมาเป็นปี2ปีแล้วแล้วมีเหตุผลหยังครับผมต้องเปลี่ยนนี่นะครับต้องมาตัวพี่ๆทุกคนที่ตามผมนะครับถ้าพี่มักพี่ก็ซื้อพี่บ่มักก็แล้วพี่ก็เพราะว่าเลขมันโตเดียวนะครับพี่ก็เอาไปวิ่งก็ได้บ่วิ่งก็ได้นะครับแล้วแต่พี่คืออันนี้แล้วแต่พี่เลยว่าง่ายๆครับคือแล้วแต่พี่ๆทุกคนเลยละกันนะจะทำยังกระทำนะครับเอาให้แล้วนะครับเดี๋ยวผมจะลงเลขไม่กลับไม่น่าเลขบ่ต้องกลับล่างให้แล้วก็เลข3ตัวตรงบ่ต้องนะครับ3ตัวตรงให้พี่ก็ไปโตดเอา นะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้นะครับบ่มีหยังหลายนะครับเอาไปเป็นแนวทางเบิ่งหากมักก็ซื้อบ่มักก็ผ่านนะครับผมถือว่าแบ่งปันกันไปได้มากก็อยากแบ่งบ่ได้มาได้มาแล้วก็อยากแบ่งนะครับผมแต่ว่าน้ำใจที่ให้ไปอะพี่สิรับบ่หรือว่าพี่สิเกลียดผมตืมผมก็บ่ฮู้นะครับ นะแต่ผมก็เชื่อมั่นใน FC ผมคนที่เขาฮักผมคนที่เขามั่นใจในตัวผมก็หลายนะครับคนที่บ่มั่นใจผมก็บ่ว่าหยังครับผมก็บ่ได้คิดอีหยังมากมายนะครับชีวิตคนเฮามันมีล้มมีลุกเป็นเรื่องปกตินะฮะบ่มีผู้ใดเสียดให้ถือใจคน 100% ดอกนะฮะอย่าว่ากล่าวไปหลายเว้าไปหลายยายห่างครับก็ฝากละกันเนาะ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วแต่พี่ละกันนะครับเอาความสบายใจ ฮัลโหลครับ เท่าไหร่พี่ อ๋อครับครับงานเข้ามาดีกว่าพี่ผมอันนี้อยู่ไลฟ์สดอยู่ครับ อ่ะสวัสดีครับไปกันต่อนะครับพี่ๆทุกคนบางหันกะติดธุระนะครับเพิ่นมาส่งของให้ลุงนะครับก็ธรรมดานะครับพี่กะอย่างที่ผมบอกอะครับพี่มักพี่ก็ซื้อพี่บ่มักพี่ก็ผ่านหรือว่าพี่จะเอาไปประกบอีหยังก็ได้หรือพี่สิไปออกกำลังกายก็ได้ครับพี่จะได้ก็ฝากละกันเนาะเอาไปเป็นแนวทางนะครับผมก็บ่มีหยังหลายมื้อนี้ประมาณนี้ล่ะนะครับกะประมาณ8นาที10นาทีนะครับคุยกันแน่นะครับบ่ได้คุยกันโดนนะครับตามที่คุยกันเมื่อคืนไว้นะครับพี่เป็นคอนเทนต์แต่เมียก็อยากให้ขายของนะครับมันก็เว้ายากครับเมียก็อยากให้ขายกับข้าวกับน้ำนะครับช่วงนี้เมียก็กลับมาบ้านแล้วเพิ่นก็ว่าขายของมันก็ได้ดีกว่าเอ้าก็ลองไปลองเบิ่งอะครับพี่อีหยังที่มันดีก็อยากเฮ็ดอันหยังที่บ่ดีก็ว่ากันใหม่นะครับผมอันใดที่มันดีเฮาก็สู้กันไปอันใดที่บ่ดีก็ได้ก็เป็นกำลังใจให้คือเก่าอะครับพี่นะครับบ่มีหยังดอกนะครับผมจะไปคิดหยังหลายนะครับแต่ผมก็เป็นคนเฮ็ดคลิปเนาะผมก็น้อยบางทีผมก็เกิดน้อยใจแต่ของเองเฮ็ดไปก็คือเก่านะครับบางคนก็สิมีแต่จะอยากกันไปแต่เพิ่นแต่เพิ่นมีแต่สิหนีกันไปทั้งที่เลขก็ให้ถูกแต่ซุงวดผมก็ยังงงนะครับว่าเป็นหยังเกิดขึ้นหยังกับผมนะครับผมก็บ่เข้าใจคือกันนะครับแต่ส่วนที่ว่าแล้วแต่พี่จะพิจารณาเอานะครับปีนี้งวดนี้ถือว่าผมพลาดเดือนหน้าผมก็ว่าใหม่นะครับเพราะว่าผมก็บ่ได้คิดอีหยังอยู่แล้วนะครับแต่ว่าการเดินทางของชีวิตมันก็มีเป็นหลุมเป็นบ่อเป็นเรื่องมันมียามขึ้นยามลงครับผมดวงคนเฮามันสิให้รวยตลอดเป็นไปบ่ได้ครับขนาดระดับดารานักร้องลำไยไหทองคำเรายังมี เวลาล้มเวลาถูกโจมตีผมก็บ่แตกต่างหยังจากเขานะครับผมก็คือกันมนุษย์เดินดินนะครับมนุษย์เดินดินกินข้าวกินน้ำนะครับ มันก็เป็นเรื่องปกตินะสิมีคนอันนี้คนฮักคนซังนะครับ มันก็ถือว่าเป็นเรื่องปกตินะครับ ผมสิบอกนะครับ เวลาผมถูกหวยมามันก็คือเทวดา เวลาผมบ่ถืกมาก็ส่ำหมาตัวหนึ่งนั่นแหละครับ เอาง่ายๆ สรุปเป็นสั่นแทบสู่หม่องสู่แจนะครับ สู่ช่องเลยก็ว่าได้ ก็เป็นสู่คนนะครับผม ความดีไม่มีขาย อย่าได้ทำเอาเองครับ ความซื่อสัตย์นะครับ ความจริงใจหาบ่ได้ เฮาก็ต้องพยายามรักษามันไว้นะครับผม ในเมื่อมันรักษามันบ่ได้ เฮาก็ต้องปล่อยวางมันไป มันเป็นเรื่องธรรมดาครับ FC น่าฮักก็หลาย รักษาเพิ่นไว้ FC บ่ฮักก็ปล่อยเพิ่นไป ก็มีแค่นั้นนะครับผม หลายคนอาจสิถืก ผมอาจสิถืกโจมตีจากหลายช่องทางก็จริงอยู่ แต่ว่าผมก็ซื่อๆนะครับ ผมบ่ได้คิดหยัง ผมปล่อยวางแหละ แต่ก็หวังว่าทุกคนที่เข้าใจนะครับ ตัวเลขที่ให้คือเป็นแนวทางเท่านั้น ทุกสิ่งทุกอย่างมันอยู่ที่บุญที่วาสนาของแต่ละบุคคลครับ บ่มีไผฮู้ครับว่าเลขสิออกตัวใดละ ก็บ่มีไผฮู้นำว่ามื้อนี้สิเกิดอิหยังขึ้น แล้วก็เวลาต่อเวลา นาทีต่อนาทีครับ ชีวิตเฮาแขวนบนเส้นด้ายครับ ถ้ามีชีวิตอยู่ พยายามทำสิ่งดีๆให้เจ้าของ แล้วก็ครอบครัวคนที่เฮาฮักครับ แล้วก็คนอื่น และคนที่ญาติมิตรมิตรสหายนะครับ หวังว่าสิ่งดีๆเป็นแรงผลักดันให้พี่สู้นะครับ จากผู้ชายคนหนึ่งครับ เริ่มต้นจากศูนย์ มาฮอดมื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญเป็นวาสนาเป็นดวงของเจ้าของแล้วนะครับ บ่มีผู้ใดอยากให้เกิดแบบนี้ก็เกิดสู่คนนะครับ ความเจ็บ ความเป็น ความป่วย ความตายเป็นเรื่องปกติ เชื่อว่าความดีสินำสู่พาเฮาไปสู่แห่งที่ดีนะครับผม มื้อนี้ก็ฝากพี่ทุกคนนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนเรื่องราวดีต่อไป บ่ต้องย้านนะครับ ตัวเลขเฮาบ่ได้หลายตัว แต่ว่าอยากจะแบ่งปันเท่านั้น ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการใช้ชีวิตครับ ร่ำๆรวยๆ เงินไหลกองทองไหลมา 10 บาทสาหาบาทลือ วันนี้อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคน สวัสดีครับ สวัสดีครับผม